โอเค ทุกคน เราก็มาอยู่กันในเกม พบเพื่อนในโรงแรมกันนะ โอเค เราลองจะมาเปิดกล่องลุ้นดวง ตะเดนนี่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 
ไหนนั่นน่ะ
กดคำว่าไปเลย แล้วก็
น้องมิ้นทำไมน้องมิ้นได้ตั้งหกครั้งอ่ะ หึ บอกเด็ก
โอ้ย โอ้โหว้า
ตีรักเกเบ
ว ได้ลุ้นโชค
มิโน
<laughs> ได้ลุ้นโชคเยอะเลย เออ ได้ธรรมดา ดูกันอีกรอบ โอ้ย มากลางเหมือนเดิม โอ้โห คุณน้องคะเงียบนะคะ
อืมเจ็บออกไป
เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ว้าว ต่อไป ชึบตาแดนตัวเราอยู่นี่มัน ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอา อือฮึ อือฮึ โอเค วันนี้ก็เป็นธีมฮาโลวีนเนาะ นี่ธีมฮาโลวีน
โอ๊ย
นี่คือ อุ้ย พี่ทะเลาะ พี่ทะเลาะน้อง โอ้โห
ไปเลย มึงเกือบทำกูตก
โอเคนะทุกคน เอาเป็น จะไปที่ไหนดี ไปที่ไหนดีนะ อ๋อ ไปหมุน ไปหมุนของก่อนจะได้ของ ได้ของเก่าค่ะ หมุนไปเลย หมุนไปเลย หมุนไปเลย
ไม่อะ
แป๊บนะ โอเค เราหมุนกันเสร็จแล้ว ชิปแล้วก็ไปขายของนะจ๊ะ ดาวหนึ่งมันก็จะได้ขายได้หนึ่งร้อยบาท นี่ ราคามันอยู่ตรงนี้ ราคาขาย จึ๊บ แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม ชึบ อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอเค เงินเราก็จะน้อยไปนิดนึง โอเค โห ดูสิ โอเค งั้นเราก็มีเพื่อนนะทุกคน อุ๊ยคนนี้หล่อ หุย คนนี้ หล่อตรงไหนวะ หล่อตรงไหนวะ เออ มันหล่อตรงไหนวะ อืม หล่อตรงไหน อืม อืม ใช่ หล่อตรงไหน งั้นเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันเลย เพื่อนเรา งั้นไม่เห็นหน้าตาเราไปดูกันเลยว่า เขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่ธีมฮาโลวีนของเรา จุ๊บจุ๊บตะเดนมาดูกัน ไหนไหน นี่ไงเพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อน เพื่อนเรา นี่เพื่อนเรา เพื่อนเรา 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 นั่นไง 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 ลองดูดิ เพื่อนจะทำท่านี้ได้บ่อืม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 อุ๊ยทำได้ด้วย นี่คือท่าเต้นรำนะจ๊ะ นี่คือเพื่อนเราสวยกว่าเราอีก อืม สักด้วย เราขาวกว่าแล้วเนี่ย ดูเพลินๆเหมือนเราขาวกว่า เออ เราเท่ากันนั่นแหละ นี่ตะเดนเออแค่นี้แหละพอ มีท่าร้องไห้ด้วยเงี้ยเงี้ยเงี้ยอ้าว เพื่อนพิมพ์หาจ้า อืม พิมพ์ไปหาเพื่อน อืม
แลกกล่องของขวัญกัน
อือหือ
แลกกล่องของขวัญกัน
ชิบ
เขาให้ไปก่อนแล้วเด้อ
อ่ะฮะ
ให้ไปแล้ว
โอเค แลกของขวัญกับเพื่อนแป๊บ อ่า ให้ไปแล้ว อุ๊ย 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 นี่ไงเพื่อนเรา นี่เพื่อนเราอีกคนนะ เปิดกล่องของขวัญแป๊บ อืม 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 Hello where are you My nice street ก็ อืม เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละที่ อันนี้ที่ล็อบบี้นะ ต่อไปเราไปที่ชายหาดกันเลย ไปที่ชายหาดกัน โอเค ประมาณชายหาดก็มันเป็นอย่างนี้แหละ มีคนหล่อคนสวยคนขี้เหร่ อะไรอย่างนี้เนาะ คนนี้คนนี้ มันก็ดีนะ นี่ นี่คือธีมฮาโลวีนจริงๆนะ ธีมฮาโลวีนจริงๆ ใช่ มันคือธีมฮาโลวีนจริงๆนี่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 ดูดูดู
แลกกล่องของขวัญกัน
ชายหาดก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะไปห้อง
แลก
ครัวกันเลยนะ
แลก แลกกล่องของขวัญกัน
อืม รอมันโหลดเสร็จแป๊บหนึ่งนะ โอ้
โอเค
เปิด อืม แล้ว ครัวก็ จะประมาณนี้เนาะ อืม อืม ประมาณนี้ อืม อุ๊ย จีบกันเหรอไหนขอดู อืม โอ้โห แหม อืม คนนี้น่าจะหล่อ อุ๊ย หล่อจริงๆค่ะ หล่อตรงสเปคแค่ เล่น ก็จะประมาณนี้นะ อุ๊ย เพิ่งเห็น โอ้โห เราไปล้างจาน จืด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  นี่ อันนี้ก็จะประมาณแบบทอด ทอด ทอด อะไรอย่างนี้ ต่อไปไปที่ห้องอะไรกันไหมลูก rest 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 ไป ห้อง ก็จะเป็น แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น โอ้โห สวยมากเลย สวยตรงสเปค อืม เราเล่นไม่ใช่หรอก มันมันไม่ทำอะไรแต่วิจารณ์ชาวบ้านเขาอ่ะอ่ะ อืม ต่อไป เอาเป็น อืม ไปที่ห้อง อื่นกันเลยนะ ต่อไปก็ห้องนี่เนาะ จี้จานแคน กบาดฟลีเบาอัพกันนะผู้เจ้า กาฟลู อุ้ยน่ารัก นี่ทุกคนอ่านดู ง่วงง่วงจึง นอนในใจเราได้นะ อุ๊ยน่ารักจึง ย่อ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 บุ้มสัตว์ที่รู้สึกที่รักเกินไปเกินไปคำคมกันน่าใจคุณรับยีสงสารตึ๊บ ให้ของขวัญจิ้ม ไม่ตอบ อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วอืม คนดูอย่า ล้างได้แล้วไปที่นี่ ดื้อดื้อดื้อ คนสวยเป็นไงบ้างจ้า สบายจ้า นี่นะคะธีมฮาโลวีนที่จริงมันเป็นน้ำสีฟ้าเลยนะ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นน้ำสีฟ้าเหมือนกันแต่ไม่มีโครงกระดูกนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันเนาะ แล้วตรงเนี้ยก็จะมีซากแบบนี้และก็ซากแบบนี้ แล้วก็เทียนด้วย ก็ จะประมาณนี้ <laughs> ก็ แค่นี้ อืมแค่นี้แหละ แล้วเราก็จะไปห้อง ถนน สันเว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 ทเวท มันมันไม่จำอะไร แกะ งำงำงำ โอเครอรอรอ โอเค มันก็อืม จะประมาณนี้อือฮึ ประมาณนี้นะ อือฮึ ทุกคนบอกว่าสงสัยจังขึ้นไปไม่ได้ยังไงคะ ครับนี่ค่ะประตูนี้นะคะ ปึ้มขึ้นมาได้แล้วค่ะ ลงไป ก็แค่นี้ค่ะ อือฮึ ก็หมดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ